สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ ผมลืมกดอัดคลิปครับ <laughs> ก็เลยมาโผล่ตอนนี้ เอาเอามีคนอีก
ตัว
หัวยิงไม่โดนเลยฮะ
ตัววะ
คนเดียวคนเดียว โอ้โหเข้าหัวเลย
กี่ตัววะเมื่อกี้
ตัวเดียวตัวเดียว
ที่มันวิ่งหนีไปโรงเรียนวะ
ไอตัวเมื่อกี้นะ เออ เฮ้ยมีอีกคนนึงนี่ เอาเรียบร้อยล้ม
ตรงตึกตรงตึก
แล้วมันกำลังวิ่งขึ้นไป
ตึกตรงข้าม ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา
ข้างหน้าเราเลยนะ
เปิดตู้ตู้ก่อน
ประตูแตกก็เปิดประตูอะไรอ่ะ <laughs>
อยู่ฝั่งนี้นะ
นึกว่าตุกข้าม มันน่าจะหนีไปแล้วมั้งเนี่ย
ไปหลังไอ้เหี้ยนั่นจะตายแล้ววิ่งเข้าโรงเรียน
วิวดูไม่ได้ ต้องเถิบไปอีก
ไปตึกนั้นดีกว่ามันมีคนเดียวกูเห็นคนเดียว ถ้ามีสองคนตามนี่หว่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
ถ้ามีคนเดียว เนี่ยตึกเนี่ย
มันน่าจะย้ายตึกแล้วล่ะ ไปไปไป
ชั้นรองดาดฟ้า
ไม่เห็นเลยนะ
ฟ้าระเบิดมันขยับ
แล้วเอามาซ้ายไป
ปะ
กระโดดไม่เข้า เก็บระเบิดอย่างนี้ป่ะ เฮ้ยนี่นี่มันมานี่นะมันวิ่งมานี่แล้วเนี่ย
เห็นปะ
เฮ้ยมันหยุดเดินอ่ะเนี่ยเนี่ย เสียงมันอยู่ตรงมุมห้องอ่ะ
กำลังไป
มานี่มามามา ได้อยู่ตรงมุมห้องนี่แหละ
ในห้องในห้อง
จัดการเลยจัดการเลย นี่สวยสุดยอด มีอะไรบ้างเนี่ย วันแมนได้ป่ะมาตัวเดียว เยียบเลย โหเปิดออโต้ไว้ เก็บของก็เกลื่อนไปหมด กล่องเก็บแล้วเก็บอีก
เอาเอาไปละเนี่ย
แต่ต้องไปปิดนะครับ
ฝั่งโน้นนะฝั่งโรงเรียนมีคน
ที่วิ่งไปเมื่อกี้เลย น่าจะข้ามไปฝั่งโน้นกันหมดแล้วล่ะ น่าใช่นะน่าจะดักรอเรา
เฮ้ย
กล่าวว่าเราข้ามไปดิเสร็จมันนะ
ระเบิดใส่ใครวะ
น่าใช่ เรื่องเรียนมีเอ้ยเรียบร้อยหนึ่ง มันล้มนี่แสดงยังมีอีก
ยัง ฝั่งนี้
ในโรงเรียนไม่เห็นนะไปตึกโรงเรียน
ห้องน้ำ ที่ห้องน้ำ
ล้มลงห้องน้ำนะ ห้องน้ำเล็กกันเลย
น็อกเฉยๆนะไม่ตาย
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ไม่ตายหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย
ใครเพี้ยงระเบิด
มันมัน
ไปรอด้วยดิโอ้โหไปนู่นแล้ว เฮ้ยยิงเลยเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปกำลังไป
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
เฮ้ยปืนลั่นเฉย
ห้องน้ำฝั่ง
ห้องน้ำฝั่งโน้นนะ
มีระเบิดโร
มีมีมี
ห้องน้ำแดง
ระเบิดเฟี้ยงเลยนะ
ล็อกคนละหน้าต่างให้มันวิ่งออกข้างหลังมันวิ่งออกข้างหลังวิ่งออกข้างหลัง
ไปเดี๋ยวเฟี้ยงระเบิดกัน โดนไหมนะ อุ้ยเฟี้ยงระเบิดกลับมาตอนไหนเนี่ย
เป็นยาวอ่ะกูรออยู่
อืม ร้ายกาจมาก
อยู่หลังห้องน้ำ
ผมเพียงโดนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไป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 มาแล้วมาแล้วไปยังไงยังไงเห็นหัวมันอยู่หัวมันโผล่
เออ ใช่
ใช่หัวมันโผล่นะ เฮ้ยมีตัวอยู่ข้างหลังตัวอยู่ข้างหลัง เรียบร้อยเฮ้ยยังล้มอยู่เลย
ระวังหลังหลังหลัง ระวังมากระวังมา
มายัง
ล้อเลยล้อ
ไหนอะ ล้อไหนวะเนี่ยมีทั้งหน้าหลังเลยอารมณ์แล้ววะ เฮ้ยมันยังไม่ตายเลยเหลืออีกตัวนึง
เติมยาเติมยา ตึกในตึก
ซุ่มกันซุ่มซุ่มซุ่มในรถกันครับ
บนเขา
กินน้ำซะหน่อย ตัวอยู่ไหนบนเขาอ่ะ อยู่ไกลเพื่อนอย่างนั้นเลยนะ
ไปบนเขาฝั่งนู้นบนเขาฝั่งนู้น
ไหนขวามืออ่ะ
โคตรเยอะ
โอเคโอเคเฮ้ยนู่นนู่น ข้างบนตรงต้นไม้ก็มีตัวนะ อุ้ยมากำแพงอีกเฮ้ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อีโหมันเดินหลบ อืมร้ายกาจมากแอบก่อนแอบก่อน โอ้ไม่เข้าอีก ไม่เป็นไรอยู่ข้างนอกก็ได้ ก็ตัวนั้นลงเดินไปว่าไม่เห็นเลยอะ ไม่เห็นมีเลย
ไม่ตัวนะ
เฮ้ยหนึ่งงานสโมคขึ้นแล้วนะ เฮ้ยนู่นนู่นข้างบนเอาเรียบร้อยล้มแล้วเฮ้ยโดนโดนโดน ไม่ตายอ่ะเฮ้ยไม่โดน
ขันนัดเดียวขันนัดเดียว
มันลงเนินไปแล้วอ่ะ น่าเจ็บหนักอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องหาเลือก
เดี๋ยวเก็บของกันแป๊บนึง รถรถรถจอดอยู่ตรงถนนนะมีอยู่
ยิงไม่ได้เว้ยมึงเนี่ย
จะยิงไอ้คนข้างหลังอะนะขี่รถมาเมื่อกี้นะ
ไม่ได้
เข้าวงกันนี่
นอกวงนอกวง เฮ้ย
โอ้โหตรงนี้เลยเหรอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยรอแป๊บนึงเดี๋ยวปั๊มน้ำกัน
ยังไง
มาไง โอ้โหเรียบร้อย <laughs> หมดคันเลย เนี่ย
เออ
ไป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 ดีกว่า
วงเล็กเนาะมีพวกสินเยอะกว่าวง
มีร้อยฟลูน
มีร้อยห้า แต่ได้อีกตี
มีน้ำมันดีเกะกะว่าเติมมันดีกว่า อยู่ไหนกันหมด ไปไหนกันหมดเลย
บ้านยังมีคนแน่นอน
ซ้ายมือเนี่ยนะ
มีรถว่ะ
ไม่เห็นเลย น่าจะยิงต้อนรับเราแล้วนะ เนี่ยไม่เห็นใครเลย น่าจะไม่มีนะว่า
เฮ้ยมี
รถดับหรือเปล่านะจอดอยู่ไกลเกิน
มีรถแบบ
ไม่มีเสียงใครเลยนะ เงียบกริบเลย
เป็นไงหน้ามึงเอาวิ่งอยู่บนเขาอย่างนั้น
ไหนอะไหน ไหนวะไม่เห็นมีเลย ไหนอะ เฮ้ย อ๋อนี่นี่แล้วแล้ว โอ้โหโดนยิงอยู่คนเดียว ตายแล้ว แอบแอบปั๊มยาก่อน ต้องไงโดนยิงอยู่คนเดียวเนี่ย
มีรถมาข้างหลัง
บนเขาเหรอ
เขาบนเขา
ทางอื่นมองไม่เห็นนะทางอื่นไม่เห็นใครเลย
มีเยอะนะ ร้อยสี่สิบจบ
เก็บเก็บเก็บ ตายแล้วเก็บของแล้วก็ตาย
มาแล้ว
เป็นสูตรเฮ้ยนี่ไงได้ยินเสียงแล้วละ โหมันเหินห้ามนี่ โดนลูกๆไปเนี่ยสเปรย์ไปเรียบร้อยล่วงหนึ่งล่วงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันตายหาแล้วเนี่ยรถระเบิด อืม สุดยอดไปเลย นี่เก็บไปสองคันเลยนี่ คันนึงคันอันนี้อีกคันหนึ่ง แม่ นี่มาเข้ม ไปต่อ <laughs> ไปต่อ โอ้โหดูเป็นไงร่วงเกลื่อน
เฮ้ยข้างหน้า
<laughs> ใช่ไหนอะข้างหน้าเสียงรถคันนี้อะ บาร์กกระดังไม่หยุดเลย
เข้าบ้านไปแล้วหัวเอาลูกกระสุนปืน
เฮ้ยไปเก็บด้วยเก็บด้วย สไตล์เอาเก็บของอยู่แล้ว ไฟลุกท่วมรถยังดังเลย รถผีสิงวะเนี่ย เก็บคูณสี่มาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห
เฮ้ย airdrop ร่วงข้างหน้า
นี่เก็บ airdrop อีกเหรอ โอ้โหร่วงอยู่นี่เอง
อืม เขา เก็บเกาะสามมามึง
เก็บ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  เอาเฮ้ยถอยรถทำไมอ่ะ โอ้โหเอ้ย ไปต่อไปต่อ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวเสียงรถจอดอะไรเหี้ย
มีใครหรือเปล่าส่งเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ยมีรถมีรถมีรถ
นั่นรถจอด
ผมเป็นกล่องมาแล้วอะเหลือแต่กล่อง
บนเขาแน่เลยกูเห็นมันใช้เอดับ
ในเขาข้างหน้าแล้วเลยนะ
นั่นไง
ไม่เห็นมีใครเลยนะ เฮ้ยนี่ไงมันยิงอยู่นะ
โอ้ข้างหน้า
ไหนอ่ะโอ้ยนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วหลังหิน
เนี่ยรถ
ไอ้ยิงไม่ได้แน่ไปแล้ว เฮ้ยมีคนนึงนี่ โอ้นี่หลังต้นไม้ อืมเรียบร้อยกลายเป็นกล่องไปแล้ว
แล้วมันกดนอนด้วย
ยอดไปเลย เฮ้ยอันดับนี้แล้ว
กดนอนนะเมื่อกี้เนี่ย
กดกดกด โดบก่อนโดบน้ำก่อน มีเยอะเดี๋ยวไม่ได้กิน
เอดับเลยนะ
เอาเลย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 
ตัวขับรถหาก็ได้มั้ง
โหขับรถหา ถ้ามันยิงเราระเบิดแล้วว่าไงเนี่ย
เฮ้ยเฮียกด กดเปิด เปลี่ยนรถบ้างเฮียนี่ระเบิด
ไม่เห็นมีใครนะ เนี่ยรถข้างหน้าแล้วนะ
หลอนเสียงรถไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โห
หลอน
<laughs> เสียงดังไม่หยุดเลยอะ ไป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  วงก็ยังใหญ่อยู่เนี่ยฮะ สองคน ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะหายากอยู่ฮะ
บนเขากันเลยไอ้เหี้ย
ซ้ายมือเนี่ยนะ ไม่เห็นใครเลยนะ เงียบกริบเลยไม่มียิงต้อนลงต้อนรับเลย
เนี่ยรถจอด
นี่เราคณะยังอยู่เลย
คน
ไม่น่ามีคนเนาะ
ห้องน้ำนี่บัว
ระเบิดยัดระเบิดยัดเลย เอายิงเข้าไปโอ้โหข้ามไปโน่น
ตรงนี้ไม่มี
<laughs> ไปนู่นเลย
นี่เอ้ยไอโอมที่เดิมที่เดิม
ไหนไหนฝั่งโน้นนะ
Marked a location.
เฮ้ยนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วหลังต้นไม้อืมเรียบร้อยสามสามสามจะปล่อยให้ลอยนวล นี
นอนอยู่ว่ามันเจ็บเลยมันเจ็บเจ็บแล้วนอนอยู่
่
วิ่งกันอ่ะยิงมันดิ
ไหนอะ ไหนวะ
แต่ไหนยิง
อ๋อไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เรียบร้อย <laughs> โอ้ย ยอดเลยข้ามกี่ตัวโอ้สิบหกเลย อืมโหดจัด
เออสำคัญ
โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย ลิ้นพันหมดแล้ว